มันกะเฝ้าเลยเนี่ยบนต้นไม้อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ ว่ามันจะ มันจะลุมอะไรเนี่ยดูดิมันจ้องเนี่ยเนี่ย จ้องตาเป็นมันเลยถ้าลงมาเนี่ยน่าจะตายอ่ะไม่รอดแน่มันลุมขย่ำแน่หมานี่หมากับแมวไม่ค่อยถูกกันนะครับ ดูสิครับ ดูมันจ้องตาไปกันมันแล้วไอ้ Thong Aek เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องให้ดูว่า แมวตัวนี้นะหนีตายสุดชีวิตเลยเดี๋ยวดู มันเฝ้าเป็นชั่วโมงชั่วโมงมันก็ไม่ไปไหนดูดิไอ้ Thong Aek ดูมาเป็นฝูงดูดิ ดูหน้ามันดิดูเขี้ยวมันดู น่ากลัวไหมล่ะเห็นมันตอนแรกนี่ไม่กล้าเดินเข้าหาเลยอ่ะกลัวเนี่ยกว่าจะสนิทกับมันนี่โอ้โหใช้เวลา ดูเนี่ยเฝ้าเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วดูดิมันยังไม่ไม่กล้าลงเลยแมวตัวเนี้ยหนีตายสุดชีวิตเลยดูดิขนาดไก่บินได้มันยังไม่รอดเลยมันทำงานกันเป็นทีมมากเลยหมาชุดนี้ชุด Thong Aek นี่ <laughs> โอ้โหสุดยอด